สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูทุกคนครับ อยู่กับช่องณัฐ สุรศักดิ์ ลำเพลิน Official ครับบรรยากาศหลังเตยล่าตอนนี้พี่น้องครับ นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยกำลังใจจากพี่ต้านะครับผมพี่ต้า พี่สาวใจดีของน้องหยือนะครับขอบคุณพี่ต้ามากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณพี่ต้าด้วยนะคะ ขอบคุณพี่สาวใจดีของสุรหยือด้วยนะคะ
ครับ
แป๊บนึงบันทึกก่อน
ขอบคุณพี่ต้าหลายๆด้วยครับเด้อพี่ต้าใจดีมากๆเลยนะครับ
จริงเหมือนตัวจริงเลยถ่ายรูปยังไง
เอา ฝังใจโคก
นี่ทำไมหน้านี่มันมีไฟเหลืองอยู่ตรงหน้าน่ะ
ก็เขาแกงไง
ดูให้หน่อยสิ
เกิดการวีกันเกิดขึ้นนะครับ ทุกคน
มันมีไหมเนี่ย
เนี่ยไฟเขาไม่ปิดเห็นไหมเนี่ย
มันเหลืองไหมเนี่ย
ไม่เหลือง หนึ่งสอง อันนี้ได้ไหม
โอเคจบเหลือรูปเดียวเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเหยือนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องเหยือค่ะเหยือครับ
มัน แล้วก็ขอบคุณพี่นิดหน่อยด้วยนะครับขอบคุณพี่นิดหน่อย พี่ฮักพี่วัชศิวดลด้วยนะครับ ขอบคุณแม่สมรครับ
ไม่เลยสามคน
ขอบคุณมากๆครับผมดีใจมากๆเลยนี่ครับ ก็คือพร้อมไปเถอะกลับไปไหน กลับไปอย่าง
ไปธุระ
อะไรอย่างเนาะกลับมาเมื่อไหร่
วันที่30เจอกัน
ที่ไหนอ่ะขอนแก่นเหรอ โอเคครับเดินทางไปพอร์ตครับปลอดภัย ครับครับ โอ้ ไม่ใช่ของนะ <laughs> ผู้ใดเกียรติ
ไดมอนด์ตามหาอยู่เป็นน้ำมันเด็ก
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณพี่ต้านะครับ มาลัยพรุ่งนี้มาลัย มาลัยที่เห็นมันจะ มี เอกอภิวัตร น้องแบมต้นน้ำ พี่ปาย แล้วก็พี่ พี่แดนเซอร์พี่อันพี่ แดนเซอร์พี่ นั่นคือลืมสื่อพี่มีนก็คือ มื้อนั้นเป็นมื้อที่นัดเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะเป็นมื้อที่นัดป่วยที่นัดไม่สบายแล้วก็มีนี่แหละเอกอภิวัตเขามา เขาขอบคุณเหมือนกันนะวันนั้นที่มาดูแลเราอะ ก็นี่ไงมันคือ คนทำดี เราเชื่อ
ทำดี
คนทำดีก็ต้องได้รับสิ่งดีๆนะครับผมเชื่อมั่นคำนี้มากๆเลยคนทำดีต้องได้รับสิ่งดี
ไม่นี่ก็ไปดูแลด้วยความเป็นห่วง
นี่รู้ทุกคนน่ะไม่ได้ว่าหวังอยากสิได้อย่างดอกไม่ได้หวังว่าอยากนู่นนี่นั่นแต่นัทคิดว่าคนทำดีมันก็ต้องได้ดีไง เราได้รับสิ่งดีตอบแทนถ้าวันนั้นไม่มีมันไม่ คันไม่มีอันคนเราหนีเขามานั่นก็คือสิบ่หลัวนะมันนอนอยู่ผู้เดียวไหมทั้งสั่นทั้งหยังเอกอภิวัฒน์เข้าไปคือนั่นก็คือหนาวสั่นอยู่เลยนะแบบ
สั่นแล้วคือแบบตัวร้อนมาก ห่อนแบบ ก็คือไปเช็ดตัวถ้าไม่เช็ดตัวมันตอนนั้นคือน่าจะช็อกอยู่นะ
นะ
ก็เลยไปเช็ดตัวตัวแล้วก็เลยให้มานอนอยู่เต็นท์
ตัวร้อนแต่ว่าผม นะครับ ตัวร้อนแต่ว่าผมผ้านะเพราะมันหนาวไงความรู้สึกของเราคือมันหนาวแต่ว่าจริงๆก็คือตัว
มันหนาวแต่ว่าเนี่ยเข้าไปดูคือไม่กล้าเปิดพัดลมนะเพราะเนี่ยร้อน แล้วบางคนอีกคนนึงอ่ะหนาวแต่คนเนี้ยร้อนแต่ว่าเปิดพัดลมไม่ได้ก็คือต้องนั่งเช็ดตัวให้เขาแบบร้อนๆโอน
ใช่ นู่นว่านี่ ตอนเตลาเอกอภิวัฒน์เจอองค์หญิงแกล้งเหรอ
ใช่ โยนงูใส่ห้องมาแห้งนึง
นี่ ใครได้มาอะไรพวงนี้แล้วจะหยือนะ
จริง
อร่อยนะ
ฮะ
ทำไมกำลังใจเยอะจัง ปวดท้องวันเดียวกำลังใจเยอะ อยากปวดท้องมากเลยไม่ปวดดีกว่า
ไม่บอกดีกว่าเหรอ
สุขภาพดีคืออะไรที่ดี
ใช่อย่าว่าเถอะมันทรมานนะพี่วันนั้นน่ะ
เดี๋ยวปากเก้าแล้วก็ปวดท้องอีกพอ
แมนปากเศร้าไปเริ่ม
ท้องเก้าแล้วจะเป็นยังต่อ
บ่เอาแล้วว่าเป็นแล้ว
<laughs>
เงียบไป
ตอนแรกว่าก็เป็นไข้หวัดใหญ่
แมนแต่ว่าอะไรที่ว่านัดล่าดูๆน่ะมีขับวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ สวัสดีค่ะ
ยื
พี่ยังยื้อค่ะคุณอันนี้
ยี่น้ำกันแหละ
โน้ก็โน้ก็หญิง
พี่แอนแล้วเปิดน้ำเชียว
ยื้อมาแรงนะตอนนี้น่ะ
ฮะ
ยื้อมาแรง
ทำไมมาแรง
หน้าใช่ไหม
เอาก็ทุกคนต้องยื้อหมด
<laughs> ใช่มันเป็นเทรนด์เหนือ
ไม่บอทั้งฝนทั้งหมอกทั้งฮอน
มันนี่มันคือเอาแค่ มันเอาไหม
มันเป็นเทรนอยู่ของทุกๆเช้าหลังเต้ยลา
บอมีลมเลยเชื่อบอว่าพี่
อยู่ไหมนี่
แอนที่ไปเต้นอ่ะบอดี้เปียกสองโต
อยู่ไหมนี่
โอ้
ยี่ดี
เหนืออันนี้คือบ่เหนือ
น้องที่นี่อำลาพระจาก
ยังอ่ะอุ้ยคนตานั่น
คนตาจะฟ้อง
โอ้ พี่น้องครับอันนี้
10,000
อัน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะแล้วก็
พี่น้องจะได้บอ
จะ 10,000เหรอที่บ้านอะไรคุณหา
ว้าวเสียวเลย
อันนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
พี่น้องจะได้บอที่ว่าอันครั้งที่แล้วนั้น อันเอาอันคนตาไปให้น้องอุ้ยล้นแล้วเอาคนตาไปให้อิงบัดนี้ เขาซื้อมาขึ้นแต่ว่าบ่เอาว่าเอามันซื้อมาขึ้น แม้ตอนมื้อนั้นน้องบ่มีคนตาก็เลยเอาคนตาไปให้น้องใส่บัดนี้น้องซื้อมาขึ้นตอนนั้นบ่อยากได้ขึ้นดอกก็คือให้ไปแล้วให้ไปเลย แต่เขาเพิ่นซื้อมาขึ้นเนี่ยพี่น้องเบิ่งนะครับ นะ หมุนนะ
โอบิวตี้มาพี่
<laughs> เอิ้นลงมาบ้าดิ ไม่บิตีจังหัน นี่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับผมตาด้วยนะครับ ที่เดี๋ยวเขาให้เขาก็บ่ได้ว่าอยากเอาขึ้นจากไหนดอพี่น้องต้องเอาไปซื้อมาให้เขาก็ต้อง ถ้าเขาว่าบ่เอาแล้วแต่มันบ่ยอมมันก็เลยต้องเอารับเอาไว้นะครับขอบคุณ น่าจะแม่น้องอุ๋งอิงซื้อมาให้นะครับซื้อมาคืนนะครับผม
เขามาจริงด้วยอ่ะ
ลิงไม่สวัสดีหรอ
เอ้ยมันมาหาจริงด้วยอ่ะไปอยู่กับพ่อไหม
โอ้ยทหารกันถ้าได้ไปหนหนาอยู่เนาะ
ฮัลโหล
อุ้ยไอ้เบื้องนู้นน้องจะขับรถมาแล้ว
นอนดูรถด้วย
เอา มาคือกันในคนขับรถแท้
พี่อยากได้ไปเลี้ยงแต่ มาด้วยกันมาแล้ว
อยากให้นะไอ้มีลิงอ่ะ ล่าสุดจะเป็นสวนสัตว์แล้วเนี่ยตอนนี้
เออแต่หน้ามีลิงคือส่วนโอ้ยน่ารัก โอ้ยอยากได้ลิง
มันน่าจะไม่ใช่ฟาร์มวัวฟาร์มควายแล้วนะน่าจะเป็น สวนสัตว์เปิดแล้วนะ
สวนสัตว์ใช่
สวนสัตว์ สวนสัตว์เปิด
ใช่ พี่น้องครับเดี๋ยวจักหน่อยนี่ อันอะไรนะเงาะอะไรนะ
เงาะป่าฟาร์ม
เงาะป่าฟาร์มเนี่ยจะกลายเป็น สวนสัตว์เปิด
<laughs> เดี๋ยวเริ่มจะมีควายแคะวัวแคะ
โอ้เออ
ม้าแคะอะไรอย่างงี้เนี่ย
เออ ตอนนี้มีห่านไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูห่านเลย
ห่านตุลุส
ห่านอะไรนะ
ตุลุส
ติลิส โอ้ยจะมาซื้อห่านอย่ามาซื้อตลุดเนาะมันเป็นพันธุ์มาจากไหน
ตุลุส มาจากนอก
โอ้
มาจากประเทศนอกเลย
เราไม่ซื้ออะไรมาเลี้ยงอ่ะ
อะไร
อะไรนะ หางนกยูงน่ะ
อุ้ยนกอยู่
โอ้ยตัวละ 8,000นกยูงขาวแต่ว่าถ้าเป็นตัวผู้มันจะแพงแต่ว่าหาซื้อยังไม่ได้เลย
อุ้ย โอ้ยอยากเห็นนกยุงอ่ะ
เอา
สวยนะ
อันนี้มีความคิดว่าจะเลี้ยงนกยูงแต่ว่า หาอยู่ตอนนี้คือ
เหรอ
เปิดเพจในมาเจอแต่ตัวเมีย
เหรอเพราะว่าตัวผลแพงเนาะ
ตัวผู้มันลำเพนได้ไง
อืม
อีตัวเมียมันลำเพนไม่ได้
เอามันลำพื้นเป็นบริษัท
ลำเพลินก็
เออ
อะไร
อะไร
ตัวเมียมันลำเพลินไม่ได้อ่ะมันได้แต่ลำเพน
เหรอ <laughs>
ชีวิต
แต่ว่าลำแพงกับลำเพลินมันก็คล้ายๆกันนะมันก็
คล้ายๆอยู่
เออ
ลำเต้ยได้ไหม
อืม
ก็เลยอยากได้ตัวผู้เผื่อมันลำเพลินได้ไง
อืม โอ้ยแต่ไปแต่แพงดอกเป็นหมื่นกว่า20,000หมดแล้วมั้ง
หมื่นหมื่นหลักหมื่น แต่ถ้าเลี้ยงลูกมันก็4-5 พันแต่ว่ากว่าจะใหญ่ก็จะหยัง
เนียนอุ้ยคันซื้อมาคู่หนึ่งกับมีลูกอะเดียกัน
ใช่
ได้ต่อยอดอีก มันจะสวยงามมากเลยอะ ใครว่าเจ้าอ่ะพอ ถึงเวลาที่แบบได้พักผ่อนเจ้าต้องไปอยากไปอยู่นะเนี่ยเลยมันบอก
จริง
มันคือความสุขเลยที่ได้ไปแบบ นั้นอ่ะ
อันนี้จริงเลย ตื่นออกมาเนาะเห็นนกยูงลำแพนนี่มาเสาเสมอื
อ ม
ห่านเฮินแลนมาหา
อืม
งัวควายน้อยแลนมาหามัน
มันลำเพลินไม่ได้
เล่น ความสุขเลยนะแบบนี้
แมนเพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ
ต้องครับความสุขของเธอก็เธออยากได้มีดอกต้นสะแบงไปไว้ที่บ้าน
ใช่ต้นสะแบงของเราไม่มีต้นสะแบงเลยอ่ะ
น้องเหนือความฝันน้องเหนือคืออยากมีต้นสะแบงอยู่ในบ้าน
<laughs> เพราะที่อุทัยธานีเนี่ยบ่มีต้นสะแบงเลยพี่น้องครับ
มีเลย มันเป็น
เอา
ต้นไม้ประจำเฉพาะที่เฉพาะถิ่นเนาะบางที่นะ
ใช่ครับ
สำหรับมันสิอยู่ภาคอีสานแหละ
แมนครับ
อยู่นอกไร่นำนา
กลับคืนมา
ส่วนกรุงเทพที่เห็นอยู่กรุงเทพคือเขาก็ มาขุดมาล้อมเอาที่ ภาคอีสานไป
ใช่ไหมเพราะนั้น
ปลูกอยู่พุ่น
ได้ยินเขาว่าต้นสะแบงแต่โดนแล้วแต่บ่เคยเห็นมาเห็นอยู่อันนี้แหละเอาเนี่ยโรงแรมพิมพาเนี่ย
ฮะ
ใช่ไหม
ที่บ้านไม่มีต้นสะแบงเหรอ
ไม่มีที่อุทัยไม่มีต้นสะแบงนะเอก
หรอ
ใช่ครับ จะมาลักเอาที่นี่แหละ เออพี่น้องครับขอบคุณกกน
ของฝาก
ขอบคุณของฝากจากเอกอภิวัฒน์นะครับ เอกพูดที่ว่าทำไมถึงซื้อให้ทำไมถึงเอามาให้
ไปฟังในคลิปนี่
ฟังในคลิปนัดด้วยพูดด้วยเอกพูดได้ไหมอ่ะ
ก็ มันมีไม่กี่ตัวอ่ะแล้วมันเหม็นอ่ะ
<laughs> โอ้ยไม่พูดนี้ได้ไหมอ่ะ
มันเป็นสุดท้าย แต่ส่วนนึงคือมันเหม็น คือตัวหนึ่งใส่ได้4 วัน
ใช
อาทิตย์หนึ่งก็ใส่ได้แค่3
่
ตัวแล้วก็ไม่ซักแล้วนะ
รีมันคือ reuse ใช่ไหม reuse คือเอากลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมใช่เราต้อง reuse ไง
อุ้ยมันก็ยุดเกิน
ใช้แล้วต้องกลับมาใช้ใหม่อะนะ
ใช่
โอ้โห พี่ว่ามันเป็นรีไซเคิลเลยดีกว่า
<laughs> เอา reuse มันก็ต้องไปซักไงแต่ว่าเราไม่ซักไง
รีไซเคิลคือขยะเลยครับ
เออ เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้กับลำลาพี่น้องสวัสดีพี่น้องเด้ออาจจะเอาคลิปนี้ไปลงกับอีกคลิปนึงนะครับเพราะว่าออกมาจากผลเราเริ่มทายพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องนัดนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
แต่งรูปนี่แล้วก็แต่ง